ช่วงนี้เราเริ่มที่ Kick Off กันก่อนในเรื่องของโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตร หรือว่าสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งซึ่งสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งต้องบอกว่าเป็นแนวคิดในการที่จะเอาในส่วนของ พื้นที่ที่จริงๆแล้วเนี่ยสปกกับโฉนดที่ดินต่างกันยังไงเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก่อนเนี่ยนะครับว่า โฉนดที่ดินของเราเนี่ยโฉนดที่ดินคือหนังสือสำคัญที่มีไว้ในการแสดงกรรมสิทธิ์เรื่องของที่ดินที่ออกให้โดยกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยครับผู้ที่มีโฉนดและถือว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ระบุในเอกสารเนี่ยมีอำนาจเต็มเลยนะครับในการใช้ประโยชน์จากที่ดินตามพื้นที่ที่ระบุในโฉนดที่ดินนั้นเช่นไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายนะครับการให้เช่าการโอนสิทธิ์นะครับให้กับผู้ใดรวมถึงมีสิทธิ์ขัดขวางผู้ที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์โดยไม่รับอนุญาตแต่ที่ Kick Off วันนี้คือการมอบสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับให้เป็นโฉนดที่ดินสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งคืออะไรสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งคือเอกสารที่แสดงการครอบครองที่ดินซึ่งสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปกเนี่ยออกให้กับประชาชนเพื่อใช้ทำการเกษตรเท่านั้นเอกสารนี้ไม่สามารถซื้อขายโอนจำนองและก็ห้ามใช้ทำประโยชน์ที่ไม่ใช่การเกษตรแต่สามารถโอนแบ่งแยกและตกทอดทางมรดกแก่ทายาทได้และทายาทต้องใช้ในการทำการเกษตรกรรมเท่านั้น
ค่ะอ่ะ
เลยมีโครงการไงเชอรี่คือ
อืม
Kick Off วันนี้มอบโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรจากสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยให้เป็นของขวัญปีใหม่สร้างโอกาสสร้างอาชีพเพิ่มการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพิ่มรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนครับ
อ่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเขาก็มีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์อ่ะทั่วประเทศเลยที่จัดขึ้นมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายชยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีปลัดกระทรวงเกษตรเลขาธิการการปฏิรูปที่ดินผู้ว่าราชการจังหวัดและประชาชนจาก สิบเอ็ด จังหวัดผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมงานกว่า สองพัน คนนะคะนอกจากนี้ประชาชนในระบบซูมอีก ห้าสิบหก จังหวัดด้วยกันค่ะเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบโฉนดให้กับตัวแทนประชาชนจาก สิบเอ็ด จังหวัดนะคะมีทั้งนครนายกลพบุรีสระบุรีชัยนาทปราจีนบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีชลบุรีอุทัยธานีและฉะเชิงเทราและอีก ห้าสิบหก จังหวัดตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เกษตรกรที่ได้รับโฉนดเพื่อการเกษตรจะนำไปใช้ประโยชน์ทำให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนนำมาซึ่งการสร้างอาชีพที่มั่นคงโดยสามารถมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับประชาชนได้แล้วกว่า สองล้านหนึ่งแสนไร่รวม สองหมื่นห้าพัน ฉบับก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ในครั้งนี้ทางรัฐบาลยืนยันบอกว่าจะยังคงมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาแล้วก็สร้างการพัฒนาเพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและก็มีความสุขด้วยค่ะ
ประวัติศาสตร์ของวงการเกษตร จะจารึกไว้ว่า วันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราทำได้แล้วการเปลี่ยนสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรสำหรับคนไทยทั้งแผ่นดินครับพี่น้อง พี่น้องต้องสัญญากันก่อนนะ ได้โฉนดแล้วไปทำอะไร ฮะ เอาไปทำอะไรนะ เอาไปขายไม่ได้นะ เอาไปสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ ไหนไหนตอบให้ชื่นใจด้วยเอาไปทำอะไรนะครับ
เอาไปสร้างอาชีพให้ตัวเองดีขึ้นค่ะ
เอาไปสร้างอาชีพให้กับตัวเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นถูกต้องครับคุณพี่ โอ้โหชื่ออะไรเนี่ยล่ำล่ำอะไร อ๋อโอเคจ้าจากจังหวัดอะไรนะครับ ชัยนาทโอ้เมื่อกี้ตอบพร้อมกันแล้วเอาไปขายอ้าวน้องกันน้องกัน
อ่ะก็นั่นคือภาพบรรยากาศที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเป็นการมอบโฉนดที่ดินนอกจากนี้ครับที่บดีกรมป่าไม้ก็ยังได้มอบไม้มีค่าผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบเอ็ด จังหวัดรวมทั้งจังหวัดที่เหลือครับเพื่อมอบต่อให้กับเกษตรกรอีกด้วยก็ถือว่านับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการที่ดินของประเทศไทยนะที่มีการแจกโฉนดเพื่อการเกษตร สองหมื่นห้าพัน ฉบับตั้งเป้าเลยนะครับว่าในปีนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะแจกให้ได้ ห้าแสน ฉบับจากที่ดินสปก ยี่สิบสอง ล้านไร่ซึ่งเดิมเนี่ยนะครับก็ทำให้จากเดิมสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ครุฑแดงหัวเอกสารเนี่ยเขาจะเขียนว่าหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินที่เป็นที่ดินของรัฐถือครองโดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแต่ว่าของใหม่เนี่ยคุณผู้ชมของใหม่จะเป็นครุฑสีเขียวครับ
ค่ะครุฑสีเขียวก็คือโฉนดเพื่อการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินมาแล้ว เป็นเวลาไม่น้อยกว่า ห้า ปี สามารถนำเอกสารสิทธิที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ของตนเอง ไปยื่นขอเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรได้ โดยสปกจะต้องพิจารณาดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วันค่ะ และหากไม่อาจดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ก็ให้สปกขยายระยะเวลาได้ครั้งละไม่เกิน สามสิบ วันด้วยกันนะคะ
อ่ะมาดูสิทธิประโยชน์นะครับที่เปลี่ยนจากครุฑแดงเป็นครุฑเขียวเนี่ยนะครับสิทธิประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับจากโฉนดเพื่อการเกษตรครับก็คือ สามารถเปลี่ยนมือได้ก็คือการโอนสิทธิ์นะครับ สามารถโอนคืนสปก.ได้ โดยการโอนคืนให้สปก.ทั้งแปลงหรือบางส่วนก็ได้ โดยได้รับเงินชดเชย หากเกษตรกรไม่ประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม สามารถสละสิทธิ์ให้เกษตรกรอื่นที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนด โดยสามารถเปลี่ยนมือให้เกษตรกรอื่นที่มีคุณสมบัติตามที่สปก.กำหนดครับ หรือว่าจะเป็นการเพิ่มวงเงินสินเชื่อ การเข้าถึงแหล่งทุนใหม่ สามารถเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ โดยขยายวงเงินสินเชื่อให้กับเกษตรกรที่ขอกู้กับธกส หรือใช้ไม้มีค่าที่ปลูกบนที่ดินนั้น ค้ำประกันสินเชื่อให้เต็มวงเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถขอสินเชื่อจากนโยบายของกองทุนสปก.เต็มวงเงินตามราคาประเมินที่ดินของกรมธนารักษ์ นอกจากนั้นครับยังเพิ่มแหล่งสินเชื่อใหม่ โดยการเจรจากับกรมส่งเสริมสหกรณ์ ชุมนุมสหกรณ์ สถาบันการเงินของรัฐ และสถาบันการเงินอื่น สามารถใช้ค้ำประกันตัวบุคคล โดยเป็นหลักทรัพย์ประเภทหนึ่ง ที่สามารถค้ำประกันตัวบุคคล ทั้งในชั้นสอบสวนและชั้นศาล โดยความร่วมมือกับกระทรวงยุติธรรมและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และประเด็นสุดท้ายก็คือว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้นะครับ เพิ่มทรัพย์สินโดยการส่งเสริมการปลูกไม้มีค่า สิบ ต้นต่อไร่ ซึ่งสามารถใช้ต้นไม้ที่เป็นไม้มีค่าที่ปลูกเนี่ยนะครับ ประกันสินเชื่อเป็นโฉนดต้นไม้ แล้วก็ขายคาร์บอนเครดิต โดยความร่วมมือของกรมป่าไม้และธกส.ได้ด้วยครับ
อย่างภาพที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือบรรยากาศที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะมีพี่น้องประชาชนตัวแทนจากจังหวัดต่างๆเนี่ยสิบเอ็ด
ครับ
จังหวัด แล้วก็จะมีวิดีโอในระบบซูมนะคะ
อืม
อีกประมาณ ห้าสิบหก จังหวัดด้วยกันให้ติดตามในเรื่องของบรรยากาศการ Kick Off เพราะฉะ